กินขนมจีนฮะนี่นี่ดู
หมดแล้วค่ะ
เนี่ย อืมเนี่ย เนี่ยขายดีฮะร้านนี้ฮะนะเนี่ย
จีนถ้วยหนึ่งนะคะ
น้าเล็กเน้นมะเขือนะ อร่อยอร่อย นะแล้วแม่ค้าแถมตรีนให้ด้วยนะนี่ฮะเนี่ยเนี่ยดูให้ดูอืมนี่ฮะน่ากินเลย อืม
กินให้พี่เอาถ้วยหนึ่งค่ะ
อืมนี่ฮะเนี่ยแกะมาแล้วฟูนฟูนเต็มเต็มเนี่ย ตีนไก่ กำลังน่ากินเลยนะ เนี่ยมะเขือเยอะๆมา กินขนมจีนกับน้าเล็กฮะมื้อกลางวัน มา กินขนมจีนกับน้าเล็ก เส้นย้วยๆอืม อืม อร่อยฮะ ขนมจีนข้างล่างเนี่ยถือว่า ร้านนี้อร่อย รสชาติจะออกเผ็ดหน่อยนะเนี่ย เพราะว่าน้าเล็กผสมไอ้ น้ำยาป่าไปนิดนึงเพราะว่าไอ้ ตัวนี้มันจะไม่มีตีนไก่ น้ำยาป่ามีตีนไก่ อือหือ ตีนแบบเปื่อยเลย
ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย
เน้นมะเขือมะเขือเยอะ เนี่ย มะเขือชิ้นใหญ่ๆ
มาม่า มาม่าขากลับนั่นน่ะ กินข้าวได้แล้วจ้า อย่าไปตามพี่แอร์เยอะนะเดี๋ยวเขาเป็นพวก รถสวัสดีค่ะ เป็นพวกรถข้าว
อร่อยฮะ <coughs> ก็ สำหรับวันนี้ก็ พามากินขนมจีนฮะนะขนมจีน น้ำยา เขียวหวานและมีตีนไก่แถมมาด้วย อร่อยครับ